สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC ลาหน่อยอุ๋งอิ๋งครับ
มาหลาเนาะ
เอาแม่เนาะ
เนี่ย
ดีครับ
เฮ้ยมีหยังไปฝากเมียบ้านเนาะ
มันนี่สิได้บ่ได้พ้อกันโดนเด้เพราะว่ามันล่าหลายมื้อแล้วสิเริ่มไปเฮ็ดงานมื้อนี้
ต้องน้อยอีกแล้วว่าได้
สิเริ่มต้นไม้บ่ไอ้
ไป เออเอา
นนชานนท์สิมาแอบเบลอีหยังยะหลอดสิมาใส่สุดกุชชี่เนี่ยสุดร้อน
นี่ครับ เกิดอะไรขึ้น ขึ้นรถแล้ววันนั้น
แต่บัดนี้ สุกกับซีนอนหลับ
แล้ว
ตั้งแต่มันดิบจนมันสุก บักส้มโอ
เอากินไข่
แม่ตัว
ไปใส่ต่อจานบ้าน
บุรีรัมย์ครับ มันเป็นขี้กาก ไปเที่ยว
อ๋อ
อำเภอเมืองบุรีรัมย์
ไปบ้านเพิ่น
ไม่ได้ไป
อาบจังจีนะ
บ้านไป อ้าวกำลังสุกอยู่ตัวย้ายไปถ่ายให้พ่อมึงพอ
บ่
ไปหาทีมงานเก่าเรา
อืมบ่ไกลดอกจากนี้ไป
แม่บอกยัง
อืม บ่ไกลบ่ไกลดอก
มันสิเสียบแล้วยัง
บ่ไกล
ตั้งหมดไปโรงพยาบาลวาปีปทุม
ไปทำไม
แต่ไปตั้งโรงพยาบาลจิตเวชก่อน เออ บ่ข่อยนี่ละ
ไม่วัดดึกอะไรใส่สี
เกือบเนี่ย
ขอเขาออก
มันเสกอันนี้แหกดังมือนะเฮ้ยกูดามันเฮ้ยอีพันนี่
เออ
มันเสกกูดังมือ
เออเอาอีกไปอีก
คือสีละเสียครับอ่ะ
ฮัลโหลเรื่อง
คือสีเสียครับเลย
ขึ้นมาติดเหรียญยังหลายบูเพิ่งลืม
เมื่อคืนมาเลยเมื่อวันนี่ลืมเลย
เออ
นั่งยิ้มกันเลยเบิ่งหน้ากันรอกแรกรอกแรก
อุ้ยมือลืมแต่ว่ามันไม่ใช่เบอร์บอก
ลืมกันตัว
ทำกันเบิด
คนบ่เคย
เออ
มือใดปะ หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
สร้างเสียงดีไปคือรถ
หลังจากนั้นเจ้า
สุวรรณได้แล้วอยู่เนี่ย
เออ
เขาแต่เครื่องวิหนึ่ง
เห็นปะมันกับว่าจันได้แล้วเพื่อน
ไปแล้วก็ออก
หลังจากนั้นอีภาคก็ได้เสกให้พระฤาษีโยกเมื่อคืน
คนเดียวในใจ
ฟังกูแน่ ลบดีแท้ มันเป็นที่จีนบ้าง แต่ภาพแบบเอาข้อมเห็นว่า
เอาเป็นอะไรบ้าง
กูเก่าไม่แต่ข้อถามกูมันเป็นยังไงก็ว่า
อ้าวเอาแล้วพระองค์พระปิ่นทองเป็นกีกาขี้เกียจกิน
เสียเวลาหัวหน้าทีมไปก่อนเลย
แม่เขียวแม่ตัวน้อยแม่ก็ได้ แม่เขียวตะหมึก
บรรยากาศเศร้าเลย
แม่ใจน้อยๆ
หลังเลิกลาเฮฮาครับศิลปิน
แม่มันตัวน้อย
แบบยังไอ้น้อยๆตรงนี้ก็ได้
ไปแล้ว อีก3-4 นาที
ให้คุณด่ากันแล้ว หลังจากนั้น
หลังจากนั้นครับ
เป็นสี่
ไม่ยัง
ตามลูกผักตามแม่ ตามตัวลงเลย จะได้จะมาตำรถไฟรถแห้งตำจนว่าข่อยขี่ต่อกับอะไร ตำ
คิดได้ยังไงอ่ะ
บ้านก็จะรถซื้อบักครับ
รถเจ้า บอกบ่งบอกเลย
หาอีทีด้วย
บ่งบอกเลยว่า
ตรงมาจาน
นะ
ตรงจนให้เหยียบขี้
บ่งบอกเลยว่าเนี่ยทำงานหนักกว่า
โมเมนอันเขาจอด
บ้านเขาอ่านตรงไปน้ำกันเบิด
เขาจอดเพียงว่าที่ออกได้ง่ายๆ
เพราะ
เพราะว่าพัฒนาเขา อวย
เขาจอดดีเขามันแหบเด้เขาจอดเดี๋ยวถึงมาแม่เขาดิ
ดา พัฒนาเขาอวยดาวันนี้เขาก็จอดไปว่าตันแต่คนบ่ต้องย่างเขาจะบ่ได้ห้า บ่ต้องผ่านไปผ่านมา
เจ้าลงไปจอดในน้ำ
ใช่แล้ว
บ่ของไอ้มันก็สิจวงของมึงคันใหญ่มึงก็เอาไปลงซันสตี้ล่ะให้มันเหลือจะเครื่องนึงน่ะ
แต่ข่อยขึ้นว่า
ไปบ่จม
ข่อยขึ้นว่าซุ่มจอดรถอยู่ข้างซ้ายนี่เฝ้าออกสอบก็ที่ว่าเกี่ยวเขียนไม่ยกขึ้นเนาะ
สตาร์ทได้บ่รถเจ้านี่
สตาร์ทแล้ว กูเหม็นน้ำมันในรถ
ก็สิไหลได้
มันไหลไปใส่ว่าแม่น้ำ
มันสกำปั้นนี่ยกขึ้นมาไว้
ล่าสุดบ้าน โฆษณายุค90
ยังเหรอ เรียนบอก โอ้เรื่องว่า
นั่นนั่นเห็นป่ะ
เติมน้ำมันเลย
น้ำมันอะไรเห็นป่ะนั่นเว้ยมาขึ้นรถ
พี่น้องพี่น้องซอยข่อยแน่ พี่แม่ข่อยน้ำมา พี่แม่ข่อยน้ำมา
คือปันติ้วว่าอะไร
เฮ้ยหามือผีอะแม่แม่แม่
โอ้ยลูกสาวก่อนนะเติมน้ำมันแล้ว
เขาว่า
จึงว่าตั้งแต่เขาเติมน้ำมัน
เขาว่าเจ้าเขาว่าเจ้าคือแม่งอด
หามันนี่
ให้กับไดโนเสาร์ด้วยแหละ
จะว่าจังได
หลายก็ไม่งอนก็ไม่เง่าค่ะลุง
เดี๋ยวขอบคุณกับข้าวกันขอบคุณกับข้าว
ขอบคุณ
ครับ
นะครับที่ชวนเมื่อเช้าไม่ได้มา
คุณหมอด้วยนะคะ
เห็นในคลิปว่าจะไปกลัวเขาอยู่หน้าบ้านอยู่
เออ
โอ้ยยังก่อนเดี๋ยวจะว่าหัวเทียนก่อน
เอา
ก็มาทันแล้ว
มันเบิดเวลาแล้ว
ก่อนที่หัวเทียนจะหมดมันเป็นยังไงนะ
ฮะ
เขาไปในเหตุการณ์เจ้าเขาไม่ยินหนุ่มในเหตุการณ์
เอาแสดงออกมา
หัวเทียนมันเหตุเครื่องรถยนต์เป็นอะไรก็เงือจอดไฟแดงปุ๊บ
มันเขย่า ดับ
รถมันสัก
อย่าธรรมดา
โอ้ยหลีเลยมันดังแห้งก้นนี่หมู่บ้านเนี่ย
ธรรมดา
ฮะ
เกียร์ธรรมดาป่ะ
เกียร์บอออโต้
ตัวยังเดาอยู่ติ
ขับรถซื้อๆจะได้จะไปขายค่าสั่งกลางไฟแดง
บอกดิ
โอ้ยมันดังแห้งดิมันดังจึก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 
เจ้าจะไปสั่งคอนเทนต์เขาหน่อย
บอจังว่าคนไหนเขาจะคุยผ่านไม่รู้
บอแนมหนากันบอมแนมหนากับลูก คือสำเนียงแกเอา
จะสั่นแห้งแถว
ที่หลีเกี้ยไปมันก็สะดุดสะดุด
โอ้ย
อุ้ยจนว่าเอา
เรื่องเกิดที่สี่แยกไฟแดง
มัวมันก่อนหนานั้น
บ่
มันเหล่งบ่คืนบ่นี่มาสิเขาปั๊มจอดเขาไปในปั๊มแล้วปัจจุบันมันก็เลยซัก กระตุก
ถ้าอยู่ในปั๊มก็มาตกใจเนาะ
เอาตกใจอยู่
เอาติ
ไปจอดไฟแดงเลยพบกันแน่เนาะก็ว่ามันขี่รถเก๋งก็ขี่เกียง
แล้วอยู่ขโมยเจ้าห่วงแห้งไปจอดน้ำกลางไฟแดง
ว้ายบัวมันดังแห้งอีหลีดังแห้งจนหนากลัว
รถเก๋งยุ่นมันมีง่วน้ำหนา
เพิ่งมันบอกเนี่ยแหละเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาสำนีคลิปหน้าบอกกันไหมค่ะ
เอาเลยบ่
สวัสดีค่ะฮะ
ไปเจอกัน ไปเจอกันที่
จนเก่าจนสิบไปแห้ง
ไปเจอกันที่อำเภอ มิสซิสตรองครับ
นางรอง โอ้มีสิทธิ์โอ้
โอ้ย
บ๊ายบายครับอำเภอมิสซิสตรองครับ
เอาพี่น้องนะครับบรรยากาศ
มันก็เอาแม่
ช่วงเช้านะครับ ศิลปินเพิ่นก็สิได้
มันภาษาอีสานเลย
งานเดินทาง ไปต่อนะครับ
มิสแปลว่านาง มิสซิสแปลว่านางสาว